ครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับสมาชิก Bank Aid เอ้ย NewAgeBank ทุกท่านนะครับ ก็คือธนาคารแห่งการลงทุนนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผม มีหลายกรณีเอ้ยไม่ใช่มีหลายกรณีนะ มีหลายท่านนะครับที่ทักมาว่าไม่สามารถกดรับเงินเข้าสู่กระเป๋า balance ได้นะครับ ซึ่ง ในวิดีโอนี้จะมา สอนวิธีแก้เพื่อที่จะให้สามารถรับเงินได้ ปกติเราจะกด Take to main balance เนี่ยมันจะเข้ามาตรงนี้ทันที แต่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ กดไปปุ๊บ มันจะขึ้นมาว่า free card ตอนนี้ หมดอายุ มันบอกว่าไม่ต้องตกใจนะ แค่ท่านทำกิจกรรมที่เขาให้ทำแค่ 3 กรณี ก็คืออัปโหลดลง YouTube อัปโหลด โพสต์ผ่าน Facebook แล้วก็ Instagram 3 อย่างนี้คุณก็จะได้รับแบบฟรีเลยนะครับผม โอเควิธีการอัปโหลดลง YouTube นะครับผมก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่ให้เรา มาที่ youtube.com นะครับ youtube.com แค่นี้เองเดี๋ยวผมจะออกจากระบบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ พอเรามาที่ YouTube แบบนี้มันจะมีคำว่าลงชื่อเข้าใช้งานใช่ไหมครับลงชื่อเข้าใช้งานปุ๊บให้เราเลือก บัญชีที่เราเข้าสู่ระบบกรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านแค่นั้นเองนะครับผม พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราคลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้ นะครับ คลิกอัปโหลดแล้วก็คลิกไฟล์อัปโหลดตรงนี้เลือกเป็นสาธารณะด้วยนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Public นะครับ Public สาธารณะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า Public อันแรกเลยนะครับผมก็กดเลือกนะครับ ทีนี้ให้เราอัปโหลดอะไรก็ได้ครับผม ให้เราอัปโหลดอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเกี่ยวกับ NewAgeBank นะครับ พอเปิดแบบนี้ปุ๊บมันจะขึ้นวิดีโอใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์รายละเอียดออกไปแล้วก็แฮชแท็กว่า Bitcoin หรือว่า NewAgeBank ก็ได้นะครับผมแล้วทีนี้ ให้เราคลิกคำว่าเผยแพร่แค่นั้นเอง พอคลิกคำว่าเผยแพร่เสร็จเนี่ย มันจะมีลิงก์นะครับ มันจะมีลิงก์ก๊อปตรงนี้ก๊อปลิงก์ตรงนี้ครับก๊อปลิงก์ปุ๊บเดี๋ยวผมจะก๊อปลิงก์อันนี้นะ ผมจะยกเลิกผมไม่อัปโหลดเพราะผมอัปโหลดแล้ว ทีนี้ วิธีการ เอาลิงก์นะครับ ให้เราคลิกมาที่ตรงนี้นะครับคำว่าช่องของฉันนะครับ ผมช่องของฉันนะครับ แล้วทีนี้ให้คลิกคำว่าวิดีโอนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ คลิกอะไรก็ได้เลือกอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับ NewAgeBank นะครับ อันนี้ผมจะทำการ เอานี้แล้วกัน หลักฐานการถอนเงินแล้วกันนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับ
ให้เราคลิกคำว่าแชร์นะ ตรงไหนวะ
EP ที่ 5 แล้วนะครับ
เนี่ยตรงนี้ครับคำว่าแชร์มันจะมีลิงก์ให้เราก็
EP ที่ 5 เนี่ย เป็นรีวิว
copy ลิงก์ครับผมนะครับ
โชว์รายได้นะครับโชว์รายได้ซึ่ง
แล้วก็
เป็นหลักฐานถอน
มาตรงนี้คลิกลิงก์นะครับ วางแล้วก็เซฟตรงนี้ เซฟปุ๊บYouTube wrong link ก็คือลิงก์ผิดนะครับ ลิงก์ผิดแสดงว่าให้เราคลิกตรงนี้ครับ ลิงก์ด้านบนนะครับ ตรงนี้ นะครับ คัดลอก นะครับ หรือว่าให้เราคลิกแบบฝังก็ได้ มันจะมีลิงก์แบบนี้นะครับ ลิงก์ https ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมครับ หรือถ้าไม่แน่ใจเนี่ย ให้ copy ด้านบนเลยนะครับ copy ด้านบนเนี่ย ด้านบน user เนี่ย ไอ้ browser นะครับ ตรงที่อยู่ลิงก์ URL นะครับ ก็คลิกใหม่นะครับ วางใหม่นะครับ แล้วก็วางปุ๊บ แล้วก็เซฟ โอเค save what waiting ก็คือรอเขาอนุมัติว่าเราผ่านหรือเปล่า ทีนี้ Facebook ครับ repost Facebook นะครับ ให้เราคลิกลิงก์ คลิก ตรงไหนดีวะ นะครับ ตรงนี้มาที่ Facebook ของเราแล้วก็โพสต์อะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับ NewAgeBank นะครับ แล้วก็ Copy ไปให้เขานะครับ Copy ไปให้เขา วิธี Copy ก็ไม่ยากเลยครับผม ตึบตึบตึบ อยู่ไหนล่ะอ๋อนี่นะครับ อันนี้ สำหรับคอมพิวเตอร์เนี่ยกดที่คำว่าเนี่ย ตรงนี้มันจะมีเวลาวันเวลาที่เราโพสต์กดเข้าไปปุ๊บ แล้วทีนี้ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นลิงก์ของเรานะครับ หรือคลิกขวา แล้วก็คัดลอกที่อยู่ลิงก์ได้เลย หรือสำหรับใครทำผ่านมือถือเนี่ยให้คลิกคำว่าแชร์ นะแชร์ไปที่ข้อความ หรือคัดลอกลิงก์ข้อความนะครับ แชร์ไปที่ข้อความเสร็จให้เราก๊อปลิงก์มานะครับก๊อปลิงก์มาปุ๊บ แล้วก็วางนะครับโพสต์ Facebook วางปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเซฟปุ๊บ นะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อย ทีนี้ Instagram ล่ะ ทีนี้ Instagram ต้องโหลดแอปมานะครับ ต้องโหลดแอปในมือถือนะครับ เพราะว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ย ผม มันโพสไม่ได้นะ ในคอมพิวเตอร์มันโพสไม่ได้ มันต้องโหลดแอปมาอย่างเดียวนะครับผม ส่วน Instagram นะ Instagram ทีนี้วิธีก๊อปลิงก์ Instagram นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นะครับ ก็ขึ้นแบบว่า วิธีการก๊อปลิงก์ Instagram นะ อยู่ไหนวะ นี่นะครับ เราโพสอะไรไปก็ได้นะครับ พอโพสไปปุ๊บให้เราคลิกตรงมุมบนขวาที่มันเป็นจุด3จุดนะครับ พอคลิกปุ๊บทีนี้มันจะเด้งมาคำว่าคัดลอกเพื่อแชร์นะครับ ตอนนี้ผมคัดลอกแล้วนะครับ คัดลอกแล้วก็คือลิงก์ของผมก็คือตรงนี้ นี่นะครับ นี่มาแล้ว นะครับนี่ก็คือลิงก์ของผมนะโอเคตอนนี้มันก๊อปไม่ได้นะสำหรับ มือถือ สำหรับคอมพิวเตอร์มันก๊อปไม่ได้ต้องโหลดผ่านแอปนะครับโอเคผมก๊อป วิดีโอก่อน ก๊อปลิงก์ก่อนนะครับก๊อปวิดีโอก่อน โอเค ก๊อปลิงก์เสร็จปุ๊บนะครับให้เรามาวางเลยครับวางเสร็จปุ๊บ ก็ให้เราเซฟนะครับ แค่นี้เองครับผมก็คือเซฟเสร็จแล้วทีนี้ สำหรับคนที่ลงทุนนะครับคนที่อะไรนะซื้อบัตรเครดิตเหมือนกับเป็นบัตร smart card อะไรประมาณนั้น นะครับเราไม่ต้องยืนยันอะไรทั้งนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเราลงทุนเสร็จเนี่ยเห็นไหมครับผมจะกดให้ดูเลยนะ Take to main balance เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องกด captcha ด้วยไม่ต้องกรอกรหัสยืนยันความเป็นมนุษย์แค่เราคลิกปุ๊บนะครับเงินมันจะวิ่งโอ้ยสวยมากเลยครับปุ๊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 บนะครับ โอเคตอนนี้ ยังมันได้รับอนุมัติหรือยังให้เรากดดูอีกครั้งหนึ่งกดปุ๊บ นะครับก็ยังรอการยืนยันนะครับสำหรับ วิดีโอนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามช่องของอัพไลเต้นะครับพิมพ์มาเลยครับผมพิมพ์คำว่า อัพไลเต้แบบนี้นะ UPLINE แล้วก็มันจะขึ้นว่าเต้ตรงนี้ สระเอต่อเต่านะครับ สระเอต่อเต่า อัพไลเต้ปุ๊บแบบนี้ นะครับ ก็ขึ้นแบบนี้คลิกคำว่าติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกมุมมองนะครับ อัพไลเต้ทีนี้ให้เรากดติดตามตรงนี้ครับกดติดตามปุ๊บ ติดตามแล้วนะครับแค่นี้เองครับ นะครับแค่กดติดตามนะครับกดติดตามแค่นี้ก็ท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับ ไม่พลาดทุกเว็บไซต์ที่สามารถทำเงินบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนมีหมดทุกอย่างเลยครับมีหมดทุกแนวสำหรับใครที่ชอบสายฟรีก็กดติดตามได้ใครที่ชอบสายลงทุนก็ติดตามไม่เสียหายอะไรนะครับแค่กดติดตามท่านไม่เสียเงินไม่เสียอะไรนะ โอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ